ช้านี้แม่โบชวนมาทำเกี๊ยวหมูเด้งค่ะ
ลูก
เดียวอิ่มเลยค่ะทุกคน
มาเริ่มกันเลยใช้หมูสับกับกุ้งสดผสมกันนะคะใครจะใช้หมูเด้ง
หรือ
ปรุงรสด้วยกระเทียมรากผักชี
ก็ได้ จากนั้นก็เติมซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำมันงาครึ่งช้อนน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ โต๊ะ
1 ช้อนชาเพิ่มความหอมนะคะทำกับข้าวแม่โบชอบใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะไม่ใช่อะไรเพราะว่าซื้อไว้เยอะค่ะทุกคนแม่สามีไปเที่ยวทางภาคกลางก็เลยซื้อมาเก็บไว้หลายกระปุกเลยจริงๆแม่โบก็ชอบนะคะเพราะทำกับข้าวแล้วมันหอมนั้นนวดให้เข้ากันแล้วพักไว้
เพื่อเป็นการ คะ ไม่ใช่ คน ค่ะ จาก
30 นาทีค่ะจากนั้นก็เอาไปห่อไส้ได้เลยใส่แผ่นแป้งแล้วก็ขยุมขยุมให้มันมิดก็ได้แล้วค่ะห่อแบบใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทุกคน
เพราะว่าขี้เกียจห่อหลายลูกเสร็จแล้วก็เรียงใส่จานได้เลยค่ะแม่โบจะใช้การนึ่งนะคะ
ค่ะ
วันนี้ใครไม่มีที่นึ่งก็ใช้การต้มได้ค่ะทุกที่สะดวกเลยค่ะทุกคนนึ่ง
นี้ คน ไป
8-10 นาทีค่ะทุกเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเกี๊ยวหมูเด้งของเราน่าทานไหมคะยังไม่เสร็จโรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะทุกคนไปหม่ำๆกันสำหรับวันนี้แม่โบไปก่อนบ๊ายบาย
คน เนี่ย นะคะ ค่ะ